โอ้โหตัวนี้คือขัดใจหลายอย่างสุดๆนะครับ คือถ้าจะมีการ buff เนี่ยผมคิดว่าเวนติเป็นตัวละครที่เขาเรียกว่ามีเหตุผล support หนักแน่นที่ควรจะได้มากที่สุดตัวหนึ่งเลยนะเพราะว่าดีกรีของแบบเนื้อเรื่องในเกมอะนะคือจุดขัดใจของเวนติคือทุก skill เลยนะที่ตอนเกมเปิดใหม่ๆมันก็ดูดีแหละแต่ตอนนี้มันอารมณ์เหมือนตัวหมดอายุจริงๆนะ คืออย่าง skill ธาตุอย่างเงี้ยกดใช้ปุ๊บเสกลมขึ้นมาฟิวขึ้นมา ซึ่งบอกเลยว่าเป็น skill ธาตุที่อ่อนโยนมากนะ <laughs> อ่อนโยนกับมอนมากๆนะคือกระจายธาตุก็กระจายแค่รอบเดียวไม่ได้รวบไม่ได้อะไรด้วยแล้วมอนก็ลอยขึ้นไปแป๊บเดียวเอง คือผมว่า skill ธาตุเวนติในใช้หลักๆคือใช้กดค้างเพื่อยกตัวเองขึ้นไปสำรวจ map มากกว่านะมีแค่นั้นเลยนะผมมั่นใจว่าต้นเกมตอนเกมเปิดมีคนเปิดเวนติมาเพื่อเก็บของด้วยผมรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ใครทำอันนี้ยอมรับเปอร์เซ็นต์ได้ดีถ้าไม่ตายนะของเวนตินะโอเคโอ้โหตอนเจอมอนตัวเล็กๆนะโอ้ดูดีจัดๆ black hole ดูทุกอย่างเข้ามา แต่ว่านะความเศร้าคือถ้าเจอมอนตัวใหญ่ปุ๊บจบเลยนะไม่ทำอะไรกับมอนเลยนะฮะ คือโอเคถ้าเกิดมันยกมอนตัวใหญ่ได้เนี่ยก็อาจจะโกงไปแต่อย่างน้อยเนี่ยอารมณ์ว่าแบบดึงได้ไหมคืออาจจะไม่ถึงกับยกลอยขึ้นไปแต่ว่าดึงให้แบบเดินไม่ออกอยู่กับที่อะไรเงี้ยหรือมันก็แบบหนืดๆหน่อยดูดๆหน่อยหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ทำให้มัน buff บางอย่างได้นะเพราะตัวละครธาตุลมหลังๆเนี่ยมันน่าจะต้องมีอันนี้แล้วนะ อาจจะเพิ่มความเสียหาย damage ธาตุอะไรก็ว่าไปจะได้มีประโยชน์บ้างในการสู้เพราะอย่างตอนนี้ damage ที่ทำได้ในอย่างเบาคือดูขัดใจมากนะที่ตัวละครที่เป็นเทพอะเป็นอาคอนเมืองมอนสเตดที่ดูมีความลับอีกเยอะแยะเลยมันทำได้แค่นี้นะหรือว่าผสมธาตุได้สองธาตุพร้อมกันอะไรเงี้ยน่าจะเท่ไม่หยอกแบบว่าอารมณ์ว่าดูดเข้าไปสองธาตุแล้วทำ overload รัวๆอย่างเงี้ยเออน่าจะได้แต่ปัจจุบันนี้เวนติเป็นเทพที่บอกว่าความสามารถไม่สมเทพที่สุดแล้วนะฮะ